สวัสดีค่ะ น้องชมพู่นะคะ ถึงพี่แมนนะคะว่า วันนี้นะคะ ขอบคุณพี่แมนมากๆ ที่ได้มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะ แล้วก็สิ่งที่พี่แมนพูดเป็นประโยชน์กับชมพู่มากๆ แล้วก็คิดว่าจะได้เอาไปใช้ในงานในอนาคตค่ะ
สวัสดีครับพี่แมน ครับ เอาเลยครับ พี่แมนเป็นวิทยากรได้ดีมากครับ พี่แมนทำหน้าที่ของพี่แมนได้แบบโคตรดี ผมฟังเข้าใจรู้เรื่องหมดเลย แต่ตะกี้เสียงหลงพี่ผมขอโทษครับ แล้วก็ผมจะเอาสิ่งที่พี่แมนสอนเนี่ย ไป adapt กับงานของผมเอง แล้วก็สักวันหนึ่งนะครับพี่ ผมยังอยากฝึกงานกับพี่อยู่นะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ พรุ่งนี้สู้ๆครับ
สวัสดีครับพี่แมนครับ ครับ ก็วันนี้พี่ก็เป็นวิทยากรที่ดีนะครับ นำเสนองานมาได้ยอดเยี่ยมมาก
มันก๊อปกู
ไม่ก๊อป ทุกอย่างที่พี่ถ่ายทอดมาผมก็จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ทั้งล้างจานถูพื้นอะไรอย่างงี้ครับพี่
เขาสอนมึงถ่ายรูป
อ๋อ ถ่ายรูป โอเคครับ ผมก็ ครับ แล้วผมจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันผมครับ แล้วผมโทรบอกแม่ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่แมน สวัสดีครับ
หนักกว่ากูอีก
ก็
เมื่อกี้เป็นไร เป็นค้าง
ตามนี้นะครับ เพราะว่าผมส่งโทรจิตให้พี่แมน
บ้าเลย
ก็โอเคครับ ก็รู้สึกว่าได้ เขาเรียกว่าได้แนวคิดใหม่ๆจากพี่แมนนะครับ ก็ผมพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็ส่งต่อให้คนต่อไป
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะบอกว่าหนูตามพี่มาตั้งแต่สมัยหนูอยู่ ม.ปลายได้มั้ง รู้สึกที่แบบพี่คนที่แบบถ่ายรูปโคตรเท่เลย แล้วก็วันนี้ก็ได้ฟังพี่แบบ เขาใช้คำว่าอะไรวะ ดีใจที่ได้ฟังพี่แบบนำเสนอแนวคิดแบบ เอ้ย เวลาพี่ทำงานพี่คิดอะไรยังไง ทำอะไรยังไงอย่างเงี้ย แบบสนุกมาก พี่บอกว่าพี่ไม่ถนัดเป็นวิทยากรนี่เป็นครั้งแรก แต่น้องจะบอกว่า พี่พูดเก่งนะ แบบว่าดีเลยแหละ พี่แค่อาจจะยังไม่ชิน <laughs> คนต่อไปเลยครับ
สวัสดีครับพี่แมน สวัสดีครับ คือเอาจริงผมก็ไม่รู้จักพี่หรอกนะครับ แต่พอได้เจอพี่ก็แบบ กลับได้เห็นผลงานที่พี่ได้เอามาโพสต์ ก็คือมันคุ้นหน้าคุ้นตาผมมากเลย ตอนสมัยที่ผมไปกรุงเทพเมื่อประมาณ 7 ปีที่แล้ว ผมก็เหมือนเคยเห็นผลงานพี่อยู่บนตึกสักแห่งนั่นแหละครับผม โอเค ไม่เรื่อยเปื่อยครับ แต่ว่าก็ได้เห็นผลงานพี่นะ เอ้ย ผมไม่ได้ขำพี่นะครับ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ครับ ก็คือ อ่ะ คือพี่เป็นวิทยากรที่ดีมากนะครับผม อ่ะ ตะเกียบหล่น
เป็นเหี้ยอะไรกับตะเกียบ
ครับ พี่เป็นวิทยากรที่ดีครับ ซึ่งพี่อธิบายผมก็ไม่ง่วงครับ ไม่ง่วง ได้ความรู้เยอะครับ แล้วก็ เอาจริงที่ผมได้ดูผลงานพี่วันนี้ ผมก็ได้ลองเอาไป adapt ใช้ดูก็ชอบครับ ดีครับพี่ รอติดตามผลงานใหม่ๆพี่อยู่นะครับ พี่แมน สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอดมากครับ ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจครับ
สวัสดีครับพี่แมน วันนี้ผมดีใจมากที่ได้เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆจากพี่ ไว้ผมจะไปถ่ายรูปกับพี่อีกรอบครับ
ครับพี่แมน ขอบคุณที่มาให้ความรู้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้พวกผมนะครับ ขอบคุณพี่แมนที่สอนท่ายากในการถ่ายรูป ไม่ว่าจะกระโดดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่มันสุดยอดมากครับพี่ ผมชอบมากตอนที่เราถ่ายรูปรวมครับ ผมชอบที่พี่ไปปีนเบาะแล้วก็ขาชี้ฟ้าถ่ายรูปรวมครับ โคตรเท่ครับพี่ ขอบคุณครับ
ก็มันคุ้น มันคุ้น
เห็นหน้ามินนี่